จงแห้งไว้มาแรงแม่
เออแห้งเด้อเพื่อบ่ต้องว่าจังหวะนี้เฮาปรุงแล้วเรียบร้อยครับผมตัวนี้เป็นต้มปลาค่อครับผม โอเค จังหวะนี้เฮากำลังย่างหนูครับผม เห็นมันแบบว่า สุกๆเดี๋ยวเฮาสิมาสับ แล้วก็ก้อยครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อครับอีสานออดหลอดที่เก่าเด้อ ถึงกันมาปุ๊บ ลุงแบงเล่าขึ้นเขาครับผมพี่น้อง เขาขึ้นเล้า อ่า แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไปหลายหลายหลายเทื่อแล้วล่ะ นี่ก็เหลือพอได้แบกอยู่ครับผม บัดนี้เฮาสิมีเมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับผมพี่น้องครับ เมนูหนูพุกเฮาครับผมพี่น้อง โอ้ หูยาวครับหัวกลม
เจ้าอย่าอ่านเด้
ลุงแบงเฮาครับ <laughs> ไปอยู่หยังในดากงัวนั่น
สวัสดีครับผมในคอกง่วงเลยครับ โอ้ยแนมเบิ่งมัน จังไดดอก
เอามันเอาหางขึ้นแล้วนั่น
มันตรงหรือบ่ตรงจังได
<laughs>
คนเลี้ยงงัวมันก็เห็น
อ่ะ เดี๋ยวจังหวะนี้เฮา ขอเขาขึ้นก่อนครับผมพี่น้องครับบ่าวเอ็ดอีสานโนโมเพิ่นก็มาครับผมครับผม
โอ้โหเย็นเองเลยด้วยครับ มาเอ็ดกินกับเรา นมบ่กินเลยบ่สูงของเขา
เอาไว้ให้ลูก ผมรักครอบครัวตัว
เอากินนมกูนะ
รักครอบครัวตัว
บ่
เอาไว้ให้ลูก
แต่ว่าเขาว่าไผกินนมกูเป็นลูกกูเบิดเขาว่า
เนียน ก็เลยไว้ให้ลูกนะ บ่เดี๋ยว
จงแห้งไว้มาแรงแม่
เออแห้งเด้อเพื่อบ่ต้องว่า
ย่านว่าสิขั้นคักๆก็เบิดแห้งดอก
ต้องใส่หลายบ่ได้ครับผมต้องใส่ที่ละครึ่งครึ่งกระสอบมันจังค่อยบ่หนัก
เดี๋ยวนี้เขาบ่วัดกระสอบแล้วกู เขาวัดเป็นตัน
บ่แม่นดอกมันดูถูกกันโพด มันดูถูกกันแน่โพดว่า
เอาเก้าอี้บ่พี่เอ็ด
ฮะ
เอาเก้าอี้บ่
โอ้ยคนยาวๆอย่างแม่
สุดยอดครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า เอามาอีกสองสอง
เอ็มมา
หมดเต็มแล้วยายเอ้ย บ่บ่เอาเอาหุ่นหุ่นหุ่นน้ำตาลสองสอบหุ่นตัวนี้บ่บ่ ตัวนี้เอาลงไว้ก่อน
โอเคเสร็จแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็สิ จัดเมนูกันเดี๋ยวต้อง ไปถอนขนหนูก่อน หนูเต็มองค์อาญะเลยพี่น้องเอ้ยหาสะสมไว้ <laughs> แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ปานใด พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
<laughs>
โอ้ปีนี้หมานแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังครับ
มีแต่ดาราใหญ่มาแบกเขาขึ้นเล้า โอ้สุดยอดแห้งมื้อนี่
<laughs>
พูดบ่าวเอ็ดโมก็โอ้แน่นอนแน่
แม่น
บ่าวมีแต่ดาราครับ ปีหน้าจ้างกูนี่
มาครับลงมาเก็บกระสอบครับผม
โอ้อัน อันนี้หน้าที่เพิ่นดอกหน้าที่แม่บ้าน
บ่
ครับผม
ไปเฮาดังไฟถอนขนหนูกันบัด อ่า บ่าวอีสานโอโมเพิ่นก็ได้เอา ปลาคอมาสมทดมาต้มน้ำครับผมพี่น้องครับ ปลาคอ ต้มปลาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมึงไก่ตี้หมอลุงแบ่งก่อน โอ้ พอดีเลยลุงแบ่ง
ฮะ
หมอหมออันน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
บ่บ่ โอ้ยเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาค่อยปิด กินหนูก่อนกินหนูก่อนค่อยปิดตาทีหลัง
อุ้ย อุ้ยหมอกำลังเดือดเลย
บ่ให้ตีก่อน
หนังเหนียวซำใดแห่งแต่แซ่บใด
บ่ให้ข่อยตีก่อนคันมันแล่นออกหน้าเขานี่ค่อยค่อยอู
นั่นมันสะเม็นแล้วนั่น <laughs> นี่ครับผมไก่ไก่ตี้เพิ่นครับผมพี่น้องครับมีจักซุ่มสามซุ่ม
สามซุ่มสี่ซุ่ม
แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็มาเมืองก็สิเหลืออยู่ซุ่มเดียวครับผมพี่น้อง
ให้มันแล่นออกก่อนเขาก่อน จังค่อยอู
<laughs> โอ้เอาซั่นเนาะเอา
ตอนนี้มัน
เอากินหนูกันเนาะ
กินหนูก่อนกินหนู
เอาจาวานี่ไปถอนขนหนูกันครับผมพี่น้องครับ
ว่าว่ามันมาตกใจไปกินเอาเขาเนาะ
<laughs> นี่ครับตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งครับ
เหลืองหางขาว
นี่เรื่องหางขาวครับผมพี่น้องครับ นี่ที่ไอ้อูไอ้น้ำแซ่บ
โอ้บอก
<laughs>
เหลืองหางดำหางแซ่แม่งบ่
สุดยอด
โอ้ยเอาไปสั่นปิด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 
<laughs> พี่ตี
ปิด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 สิว่าอ่านกินแต่ของกันนั่นโอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้ย จังหวะนี้ลุงแบงกำลัง คั่วหนูครับผมพี่น้องครับ
ชำแหละหนูครับ เขากำลังชำแหละหนู เขากำลังทำหนูอยู่
เอ๊ะจะมักเมื่อเลยบ่นี่ มักเมื่อเลยบ่
เดี๋ยวเขาสิย่างก้อยแซ่บๆครับผมหนูหน่อยๆกระดูกกรอบๆซับ แซ่บ
ซับซี่ตอนตัวหนึ่ง
โอเค จังหวะนี้เรากำลังย่างหนูครับผม เห็นมันแบบว่า สุกๆเดี๋ยวเราสิมาสับ แล้วก็ก้อยครับผมเอิ้นว่าก้อยหนู บ่แม่นว่าก้อยดิบๆเด้ คำว่าก้อย ย่างก้อยครับผมย่างก้อย แซ่บๆครับผมพี่น้องเอ้ย หาโตยังอีกสองโตบ่ได้ย่างอยู่นี่
ตรงกินดิบบ่ได้
ก็เห็นอยู่
อุ้ยเดือดแล้วครับผม เดือดแล้วเดือดแล้วเอาปลาลงได้แล้ว ต้มปลาคอครับผมบัด
หวนหวนเลย
ต้มปลาคอแล้วครับ ปลาเจาะ ปลาลงไป นี่
ก็ค่อยอยู่
ปลาคอใหญ่
โอเคครับผม
มัน มันดำมันดำ
จังหวะนี้เราปรุงแล้วเรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นต้มปลาข่อครับผม เจ้าของ อั่น ปลาจักไปไสบุบาดนี้
ไปเขาเวรค่ะ
ไปเขาเว้นไปเขา
ไปเขาเวร
โอ้ ไปเข้าเวร
เว้น
โอ้ เพิ่นไปเข้าเวรเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้ ได้เวลาเพิ่นเดะ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ยังรสราชา
ยังไงใช่โอ้
รสราชากลับหัวกลับหางครับผมพี่น้อง
โอ้มัน
ราชาชูรส
ราชาชูรส
ใส่หลายแซ่บน้อย
อ่าใส่นิดนึงครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม เพราะว่าเราใส่ไปแน่แล้วล่ะ <laughs> จังหวะนี้ เดี๋ยวปรุงก้อยหนูกันครับผม หนูเราย่างสุกแล้วเราสิมาสับให้มันมุนๆนะครับผม
เจ้าอย่าใส่หลายเด้อมันสิเข้มข้อยกินจ้างบ่ได้
กินจังบ่ได้เนาะ กินจังบ่ได้ เอาเกลือมาใส่ดีบ่
<laughs>
ราชาชูรสครับผม มา ขาดบ่ได้ตัวนี้ เราใส่น้อยแซ่บน้อยนะ
เป็นน้อยแซ่บน้อย
หลายหัวลุก
แล้วค่อย
ข้าวคั่ว
แล้วค่อยหวีผมนี่มันหลุมันขูออกนำมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนทายใหม่บ่ข้อยว่า
กิน
สงสัยจากจากหนุ่มใหญ่กลายเป็นหนุ่มแก่
ว่า มันมันติดหวีออกมานำแหมเพราะว่ามันคือสิทายขนใหม่เนาะ
<laughs>
ได้คนหลุดหลอกขับหมด
โอ้ มันแห้งแรงเลยลุงแบะ
อืม
เอาแบงจั่งซี้บ่
นี่ละแห้งๆนี่
เอาน้ำร้อนใส่บ่
มันแห้งๆ อืม อ๋อมัน
ไหวไหม
เอาสองเพียงก็พอ ส สอง สองเพียงนี่ภาษาไทยว่าจั่งใด ภาษากลางลุงแบะ
อืมภาษาไทยกลางบ่
เออ
สองยีม
สองยิ้ม
อืม
เอาแล้วเด้อ อือ บ่แม่นภาษาเขมรแล้วบ่ปานนั้น
ภาษาลาวเอิ้นสองเปียง
อา
ภาษาไทยสองยีม
สองยิ้ม
อืม
อืม เดี๋ยว
ข้าวคั่วใส่แล้วครับ
ข้าวคั่วใส่แล้ว
ใส่หลาย
ดมก่อนอืม ดมก่อนดมก่อนแล่นเข้าดังหูดังนะแม่
หอม อู้หอมเจ็ดลุงแบะ
แนวดมมันก็สิหอมตัว
อืม แต่ว่าเราขาดน้ำไปจักหน่อยเนาะ พูดถึงเนาะ
ขันน้ำในโอ่งมีอยู่ครับ
ยำ พอยำไปถูกอันมันไหม้มันก็ขมเลย
โอ้บ่
บี้มันแตกว่ะ
บี้แตกขมบี้ดิ เอาล่ะน้ำปลาแดกใส่จักหน่อย โอ้ มันบ่เป็นต้ม
ถ้าว่าพวกก้อยพวกลาบเนี่ยขาดน้ำปลาแดกบ่ได้เนาะ พวกอาหารป่า ก้อยหนูเนาะ ปึ๊บ ตัวนี้ลงไปเลยครับพวกหอม ผักชีต้นหอมครับผมใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้เป็นรสชาติกลางๆบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โฮใส่ลงไป มันหอมใบอันสะระแหน่ มา ครับผมพี่น้อง แต่ว่านี้เรา เรียบร้อยแล้วสับหนูปรุงแล้วเรียบร้อย
อืม
อา บ่เอกเฒ่าแก่เราก็ขนข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ครับผมพี่น้องครับช่วงนี้เด้อพี่น้อง แต่เนื้อปลาข่อต้มปลาข่อบ่าวเอ็ดเพิ่นเอามาให้ครับผมพี่น้องครับ
เจ้าของเพิ่นเสีย
เจ้าของเสียไปแล้ว <laughs> ไปขึ้นเวร อืม
อืม
บ้านเราก็กินข้าวเจ้าเป็นหลักแหละเนาะ
กินข้าวเจ้า
มันก็แล้วแต่เมนูเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวกินเล่น
ครับผม
มา
เฒ่าแก่เรากับ อั่นบ่าวเอกก็เกี่ยวข้าวครับผมช่วงนี้จั่งว่าเราบ่ค่อยได้พ้อกันดอกช่วงนี้
เย็นได้แล้ว เดี๋ยวซิมก่อน
ต้มปลา
ต้มปลา ก้อยหนู
ฮึบ
อืม
เนาะ
โอ้แซ่บคือก้อยหนูอยู่
อืม
ตอนต้มปลานี่แซ่บแต่น้ำกับตอน
ก้อยหนูเด้
ก้อยหนูก็แซ่บแซ่บตอนมันเรือน
<laughs>
มาพี่น้องมากินข้าว
แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ส่วงกันเนาะบัดนี้เนาะ แต่ก็บ่ทันแล้วอยู่แม่นบ่
ยังยังอยู่สามไร ว่าจะดาราไปเกี่ยวเขาอยู่จังมือ
<laughs>
แต่ว่าเฮ็ดบ่าวเฮ็ดโอโมนี่ต้องหาเวลาเราปกติ
อา
ว่าสิเกี่ยวได้
เป็นหยังครับ
อืม เราเราตัวสั่นน้ำก็หลาย
บ่
อืม
ลงไปก็สิท่วมคอเลาติเนาะ
<laughs>
<laughs> มาครับผม
มา
อื้อฮือ
แต่ว่า อืม
อิหยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
หือ
เดี๋ยวนี้ยัง
รสชาติสุดยอด
โอ้ข้าวเหนียวสุดยอดเลย
เนาะ
อืม ตัวนี้เป็นอันนี้ครับผม ก้อยหนู
อืม
มันเป็นผักสะไล
เออแม่นอยู่
อืม
หน่วยบ่มีมันจะไป อืม
ฮึบ มันเป็นผักแพรวครับผม
มาได้จังได๋ คือมือมือยาวๆมา
<laughs>
ย่านได้ๆได้ย่านกล้อง
ชื่อม่วนเนาะผักแพรวเนาะ
โอ้ยผักยอก่อนเด้อ
เออชิม ก้อยหนูมา
สามทำมันสั่น
อืม ยื่น เป็นแต่อีตัวนะว่ายื่นมึงคนกินมัน
ลุงนัดข้าวบ่ลุงนัด
นะ
โทษด้วยครับ
ครับครับ
แซ่บคัก
อืมขอบคุณครับผม
มันขมหยังน่ะ
ผมมันใหม่
โอ้ย
ไปหยอดลองจิ้มมึงเนี่ย
เออ
นี่
เราบ่เคยกิน
ก้อยหนูโอ้ยกินลองมึง
ก็กล้วยสุกหัวสุก
ปิ้งจนสุก
อืม
ต้องหน้าตาให้ป่าแล้วนี่
<laughs> นี่ครับผม
ลองเบิ่ง หลาน้ำมีเนี่ย
นั่นเด้อน้ำล้างมือ
ตัวนี้ผักแพรว
โอ้แซ่บเนาะ อาหาร สุดยอดเลยเมนูหนู
ข้าวเหนียวนั่น ไอ้ลุงบ่เอาบ่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจ้ำน้ำแกงก็เป็น
ส่วนนาที
อืม
ย้านมันเบิดบ่ ถ้าเบียร์จะย้านเบิดบ่
<laughs> มันกำลังเพลิน
ยังยังจำเอาจำเอาข่อยหัวขวนอยู่ยังได้อยู่หูสดน้ำแกงข่อย
เนี่ย
เออจำน้ำแกง
แนวแซ่บ
<laughs>
อืมสดน้ำโกโก้
ใส่นี่นุ่มใหญ่คือสิกินไปแล้วเนาะใส่เนาะ
กินไปแล้วใส่หนึ่ง
กินไปแล้ว
เหลือใส่ซอง เห็นแล้วใส่ซองเอาใส่
ต้องเสริมบารมีใส่
ใส่หลายๆแหน่นี่กินหลายๆแหน่
อืม อืม
แบ่งเอาไว้นี่ละเตียง เอาหนกินหลายๆเนี่ย ต้มปลากับตักต้องใส่น้ำสดไปเป็นหยัง
อืม
น้ำยังบักหลายหนึ่งไม่เอาตักไปอีกป่ะ
มันมาทางวีมาทางวี ย่างมาวี
ฮะ
คือจั่งมีแต่จ้ำกับจ้ำแต่ว่า
ยังไปหยัง
เฮ้ย
ยังออก
แล้วต้มปลาให้ก็ได้
น้องบีมเนี่ย
น้อง
น้องบีมอยู่เทิงเรือน
ยังไง
อืมบ่เอิ้นมากินผัดอืม
โอ้ยอีหยังคือจัง อีหยังคือจังมุนค่ะแท้ตอนนี้
บ่เอิ้นมากินลาบ
คนดีป่ะ
ลาบหนูเนี่ย ก้อยหนู
เดี๋ยวนั่นละ
กินกินอิ่มแล้วแล้วเลย กินลาบ
พอพอ
น้ำไหล
ยำพอแล้ว
อ๋อบัดนี้เอาหัวให้ก่อน อยู่ในนี้มันมุนไว้แล้วนี่ ยังลุงเจ้าคือบ่กินบ่แซ่บบ่
กินหนู
มาใส่ไก่ลุงแหน่
แจ่วบ่ดีปานใด
อืม
ยำไปเรื่อยๆโอ้ย
อืม
อืม
เอาบ่พริกหน่วย
อืม เอาอยู่ครับ
เอาพริกหน่วยเขียวมาไง
อืม
แซ่บๆ โอ้ขายผักกระแยงเนาะ บ่ได้เก็บมาแต่น่ะ อืม
โลเกียวเหยียบถิ่มเมื่อไรจี
ผักซี่
<laughs>
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวคำใหญ่ก่อน
อืม
นี่แซ่บดีอ่ะทำมากเลย
กินหนูแก่หนาวนะ
อืม ปลายำนี่ต้มแซ่บเนาะ
แซ่บเนี่ย ข้าวใหม่ปลามันเขายังว่า
อืม
หนูเนี่ย
มันก็แซ่บ
ช่วงนี้มันเป็น เป็นช่วงเวลา
ฤดูกาล ฤดูกาล
ฤดูกาลที่ ปลาก็แซ่บหนูก็แซ่บ
หนู
ข้าวข้าวใหม่ก็แซ่บ
หนูนายังแซ่บส่ำนี้เลยนี่ คันหนูนางแซ่บกว่านี้
อืม อืม อืม
มีแต่แนวแซ่บๆนั่นล่ะ
มอมเลย บ่ทั่วบ่ทั่ว
สาแก่เฮามักกัน อืม
บ่ทั่วเลย
อืม
แซ่บครับ บ่ทั่ว
ไปอีสานโมไปขึ้นเวียนเนาะ
คุณเว้น เอาโทษนำด่วน ย่านหลงเว้น ไปอร่อย
อืม ไปหรอเนี่ยไปอีหลี
ไปแท้ๆ
อืม มาครับผมพี่น้องนี่ต้มปลาครับผม ปลาหนานี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มัน ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นว่ะ อืม อืม
จักหน่อยก็สิมีลาบหนูมานำที่นำเนาะ ลาบหนูก้อยหนูขัวหนู
กินข้าวเหนียวปั่นแบบนี้คิดฮอดอุดรบ่ครับ
ขึ้นฮอดอยู่ครับ
อยากไปบ่ครับ
บ่ครับ
<laughs> บ่ถ้าอยากไปป้าเราจะเก็บอัน เสื้อผ้าใส่กระสอบ
นั่นแล้วก็สิบ่อยากไป มากระเป๋ายางโกะบัดเมื่อสิถุงปุ๋ยเองเลย
บ่ โอ้ยตัวนั้นดีตัวมันถุงเดียวบ่ต้องหอบหลายถุง <laughs> มาครับผมพี่น้องนี่ก้อยหนูเฮา
อืม
ลุงแม่เขา แล้วเขาแล้วน้ำแล้วบัดเทื่อนี้ก็
ล่า
ถึงฤดูกาลล่าแล้วกันละบัด
อืม ถือไว้แล้ว
อืม อืม ต้มปลาใบมะขามอ่อนครับ
แซ่บแล้วเนาะ อืม กินผักแพรวกินหอดก้อยกุ้งเนี่ย
อืม เดี๋ยวจะไปใส่กินกับมือ
ไปลากุ้งจังเลยเนาะ
ไกลแล้ว
มันเข้ายามนี่ตัวหน้าหนาวมอง
อืมหน้าหนาวกินก้อยก้อยกุ้งแซ่บเนาะลุงนันเนาะ
อากาศเย็นตัว
แม่น
หน้าหนาวเนี่ยกุ้งมันเขาดีเลย
ครับ
ยามนี่
อากาศเย็นๆ
อยู่แถวบ้านเขาไปตึกสะดุ้งหน้านี่ล่ะ
มา
ยามมาแลงมาค่ำๆเขาตึกเอา
ตั้งสารคามทั้งผ่าน ผ่านสาเขาเจ้าเฮ็ดอัน เคิ้นอีหลงอีหลง
อืม
อีหลงมันเป็นคืออิหยัง
หมู่
แบบเพิ่นเฮ็ดด่างแพเขียวนั่นแหมมันเข้าไปแล้วมันออกบ่ได้นั่นแหม
ใจกุ้งบ่
ครับ
ห้อยไว้นำต้นไม้
บ่แล้ว บักลงในดินเดียว
บ่
ลุงแบงเห็นตอนเราไปตึกปลาบ่
อืม
ลงบ่
เพิ่นเฮ็ดเป็นหลักเป็นคือจั่งหลักโก้นะแต่ว่ามันก็สิเป็นแพเขียว
อืมอืมอืม อืมอืม
มันเข้าไปมันออกหาหาทางออกบ่ได้นะ
อืม
มาครับผมพี่น้องกินข้าวกันบัด
อืม
เอาละ
แซ่บแฮะ ปลากันเนาะ
แต่ว่านี่เดี๋ยวเราขอกินข้าวกันเด้อครับผมพี่น้องครับ
เอาครับผม
เมนูแซ่บๆบ้านบ้านๆเราจั่งซี้ล่ะครับผมพี่น้องครับบ่มีหยังหลาย แต่ว่า กับข้าวแซ่บแรงแท้เด้อครับผม
ต้มปลา ตัวใหญ่
มันเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะลุงนันเนาะ
ก้อยหนู
แม่น
อันก้อยหนูเราแหม
อืม ไปตามฤดูกาล
ครับ
ถึงยามมันก็ต้องมาหา
ปลาหน้านี่แซ่บ
ยามกุ้งก็กินกุ้ง
ครับ
<laughs>
บัดนี้ยามแล้งเรากินเอียนเนาะเนาะลุงแบงค์เนาะ
กินเอียนดีบัด
แม่น อืม
อืม
เอียนเอียนแซ่บยามแล้งเลย
อืม
ยามฝนบ่ค่อยแซ่บ
ต้องหายามแล้งเนาะ
อืม ยามมันเข้าหู
อืมน้ำกำลังแห้งๆเย็นอยู่หูเลย
อืม
หน้านั้นมันเข้าหูมันบ่กินเหยื่อเด้เนาะ มัน
อือมันก็สิกินอยู่หั้นล่ะมันจั่งใหญ่มันจั่งอ้วน
ว่าไปอีกมันก็แม่นน่ะเนาะ
บ่ <laughs> เอาล่ะครับผมพี่น้องจังหวะนี้เราขอกินข้าวกินน้ำก่อนครับผมพี่น้อง
อืม ข้าว
กินข้าวพักยกก่อน
อืม
ข้าวนี่กินปลาหรือข้าว
ติดตามชมคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับคลิปนี้เราต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับเถ้าแก่บ่เอกเราก็
สุดยอดสุดยอด
ขนข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ครับช่วงนี้ก็ใกล้สิเบิดฤดูกาลแล้วล่ะ
ไก่อีกบ่กี่มื้อดอก
รถ รถเกี่ยวเนาะ
อีกบ่กี่มื้อ
ครับผมก็อีกบ่กี่มื้อแล้วครับผม ติดตามดูครับผม
โอ้แซ่บเลยนี่
มา